สิ้นเดือนสิ้นใจคือเพิ่นว่าอีหลีเด้อ
เมนูสิ้นเดือนของเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะทุกคน มีหยังก็กินนำกันก่อน มื้อนี้ทีมงานของเฮาได้ปลาแห้งเนาะ ปลากะเดีดที่ว่ามาเฮ็ดเอง เฮ็ดแห้งไว้ ตากแห้งไว้ 2 มื้อ แล้วก็มาทอด ทอด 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 ทอดจนมันสุก มันเหลืองกรอบดีทุกคน กินกับตำบักแตงเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ทอดไปทอดไปทอดไปเกือบไหม้ทุกคน แต่คำว่าเกือบของเฮามันก็คือเกือบ มันบ่ไหม้นะจ๊ะ มันพอดีแซ่บ เห็นบ่ ปลาหยัง ปลากะเดีดบ่ เอ้ย บ่แม่น ปลาหยังวะ ปลาหยังวะ เออ ปลากะเดีดหั้นแหละ ปลากะเดีดหรือปลาเข็งวะ ปลากะเดีด แม่ค้าเขามาขายเขาบอกว่า ซื้อไปหยังปลากะเดีด อ้าว มาขาย หากเขาซื้อแล้วเว้าว่าซื้อไปหยัง ก็เงินข้อยมีส่ำนี้ 10,000 กีบ ก็เลยซื้อปลากะเดีดเจ้ามาเฮ็ดแห้งไว้กินซี้นะ หลังจากซื้อมาแล้วเนาะ เฮาก็ทำความสะอาดไปตากแห้ง 2 วัน เฮาก็มาทอดกินกับตำบักแตง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนหั้นนะ ก็เลยกินแบบนี้ อร่อยนะจ๊ะ มื้ออื่นเฮาจั่งกินแซ่บ กินตำบักแตง กินทอดปลากะเดีดแห้ง อยากบอกว่าแซ่บอยู่ได๋ทุกคน เป็นแบบว่าตั้งตารออาหารดีๆ ดีๆ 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 มื้ออื่นเฮาก็ได้เงินเดือนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้กินแบบนี้ไปก่อน หลังจากเฮาตำเรียบร้อยเนาะ เฮาก็มาแต่งใส่พาข้าว โอ้ย ก็น่ากินอยู่ได๋ แซ่บ บ่มีไผปาบ่วงเลยทุกคน แซ่บแฮง